สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง เฮ้ยคือเอาไม่ฉันไหล
นี่เฮ็ดจังกันเด้อ
มาค่ะมื้อนี้เนาะค่ะสันหลาเสริมไทยเบื้องละว่างันนะพากันสูบป่าสิถนนเขาน้าไม่เนาะค่ะบ่แม่นดอกสิถมดินและสิปักลักดีๆเพราะว่าสาเสริมถล่มหลายแล้วมันเดี๋ยวบ่มีหม่องเถียวแบบเนี้ยค่ะก็เลยจะได้เอาน้ำออกหมดก่อนหลังจากนั้นเขาก็ค่อยมาวางแผนไม่ว่าสิเลี้ยงปลาหยังกันต่ออีกเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยถือว่ามาฉลองปีใหม่กันอีกมื้อนึงค่ะอยู่ในเทศกาลปีใหม่เอิ้นพี่เอิ้นน้องเขามากินข้าวซุ้มกันมื้อนี้ค่ะ
เดือนแล้ว
พ่อก็เฮ็ดเมนูแซ่บๆสู้กินมื้อนี้มีเมนูอันเฮ้ยอย่าเพิ่งทายนี่หลายแต่มันมีเลือด
โอ้ยขึ้นฮอดเสี่ยวข่อยอยู่ไสเสี่ยวข่อย
อืมเฮ็ดปลาบึกเนาะค่ะจะเฮ็ดปลาจุ่มมื้อนี้แล้วกานี่เนื้อปลาบึกแล้วกาปลาไหนต้มฟดบัวๆญี่ปุ่นค่ะแล้วต้มค่ะกุกเขาผู้เก่านั่นแหละค่ะแม่คานคนเดิมนะคะ <laughs> แม่เตี้ยสองสมองอันฟ้ากันเอิญนะคิดฮอนแม่เตี้ยเนาะอันนั้นเฮ็ดเนี่ยค่ะเบิ่งเนื้อปลาสดๆนี่แหละมึงพี่น้องอันนี้เป็นปลาบึกรวมกันก็ได้ดอกเนาะพ่อเนาะ รวมกันเอารส ปลาสดๆอันนี้เขาจะกินปลาจุ่มนะคะมื้อนี้ ปลาจุ่มแล้วก็ลาบปลาต้มปลานี่แหละ เมนูปลาค่ะมื้อนี้ปลาไหนที่เอาขึ้นมาน่ะตัวใหญ่ๆน่ะเนาะ อืม
เสี่ยวไอ้ตู้เย็นนั่น
เอาค่ะซอยจากบึดกันเบิ่งแม่แล้วอันปรุงหม้อพุ่นหาไปซีมแกงปลาน้ำกันใกล้สิเรียกแล้วแกงปลา ได้เมนูยังบัดเนี่ยแม่ อ๋อไข่เหรอ <laughs> อ๋อไข่อะไรคะไข่ปลาเด้อ หมกไข่ล่ะค่ะหมกหม้อเนาะพี่น้องหมกหม้อ ลาบปลาข่าสมเนาะเพิ่นเอิ้นเนี่ยค่ะให้พ่อเป็นพ่อเป็นกุ๊กใส่ปี
ใส่หัวปี
ใส่ปี คุณค่ะจะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง ลาบปลาข่าสม เครื่องในปลาก็มีเด้อค่ะพี่น้องก็คือหนังพุง อย่างแน่เนี่ยค่ะนี่แหละเขาจะใส่ลาบเด้อค่ะซอยใส่กันอีก
วางไว้วางไว้เดี๋ยว
จ้าจ้า พ่อลาบปลาแล้วเป็นเนี่ยค่ะ แซ่บๆเด้อพ่อเนาะเฮา กุกไงมาเองเด้ <laughs> นี่ค่ะ เข้าครัวโอ้เข้ากับบรรยากาศมากๆเลยเนี่ย ลาบปลา ตอนสูบน้อง
หัวไข่ปลา
โอ้ขัวไข่ปลาค่ะของแม่ค่ะ <laughs> พ่อกับแม่เป็นกุ๊กเด้อในมือนี้ <laughs> ที่จริงมาเป็นแขกแต่ว่าได้เป็นกุ๊กเนาะ เออ
ลองโซผีเบิ่ง
มาโซฝีมือค่ะ
มักเผ็ดบ่น้อเนาะ
ไอ้ขันถามสาวเสริมนี่ผู้อื่นกินน้ำไม่ได้คักๆละพ่อได้สิการแบบพริกแซ่ดอกจ้า อืมพี่น้องมา โอ้น่ะแม่ครัวทั้งนี่ก็ตำมะฮุ่งกับต้มหอยบ่เป็น <laughs> แม่กิมตำมะฮุ่งตาไข่เบิ้งเนี่ยคือเป็นแต่แซ่บแท้โคกแหงมืดอยู่หน่วยเนี่ยค่ะพูดอ่ะ อืมต้มหอยนะหูดำกำลังต้มหอยอยู่
ใส่บ่น้ำซุปเขาบ่
หน้าปากกัน
อันไหนครับพ่อมีมีมีอยู่ครับพ่อเดี๋ยว
มาแม่
เดี๋ยวผมดิ้นให้ครับพ่อ
จ้าอ่าเสิร์ฟไปก่อนเอาตำมะฮุ่งอีกเนี่ยแม่กิมตำอีกตำอีก
ลูกข้าพ่อเมื่อไปเมื่อ พ่อจิเมื่อไว้
ลาบข่าสม
ลูกบ่ได้ว่าดอก
แกงป่าค่ะ ว่าเป็นต้มยำได้พี่น้องแกงป่าแกงเครื่องใน คุณนะ อืม
เอาปลาแซลมอน
<laughs> เอาไอ้ซับบ้าเบี้ยวซีมในป่าแซลมอนต้นนะ
แซลมอนนี่นะ
อืม
อ๋อเขาคือว่าสวยที่ไปกินที่มันบอกพ่อมาเดี๋ยวไป
อืมแกงป่าแล้วล้าวพี่น้อง หมกไข่ป่าพุ่นนะเป็นเศษนะ
ตัวใดแย่งูแห้งๆเอาวะเอามาเลย
ไว้จุลป่ะ
เอามาจูลูก แย่งูแห้งนะ ตัวใด เออละบักแพงแดงเอามาจูเลยเดี๋ยว
อ้าว มา
ลุงรอเรา
มาเด้อค่ะเดี๋ยวมากินข้าวกินน้ำน้ำกัน หมกไข่ป่าแซ่บๆมากินซุ้มกันค่ะ <laughs> สองจู มาคนละบ้าน ต้มแซ่บ
ไปเอื้อนเดียวจะดี
ๆอืมหมกไข่ป่าพี่น้องครับ
กัดหางเด้อ หางให้ฝากไว้
แล้วเสียนี่ตัดหางมันตายตัดหางมันก็ร้อยหมดเลยนะตาย
กัดหางก่อน เขียนซื้อไว้เป็นยังครับ เขียนซื้อไว้โยนแต่ละดอกใส่มัน
ฮะ สารวัตร เอาโบโบบุกให้มันหรือเปล่า
เอา แม่งเขา
อืม
ขึ้นไปใส่หางไว้
เอาโบบุกข้อเลยเนาะ
ยังไม่ได้จับอยู่ค่ะเพิ่นเหมาหมดสารแล้วพี่น้อง
มันลำเลิก
ตัวอย่างนี้หูนี่ว่าไฟว่ามัน
ยังไม่ได้สาอันยังไม่ได้นั่นพอยาเหมาหมดละ
ยังไม่ได้สาขอยามาหมด
พยาเดี๋ยวเหมาแล้วตัวไหนสามพัน
ฮะ
พยาเอาต่อกันได้
มา ตายสามหางบ่เบี้ยวบ่เอาสิไปพยาวพันหนึ่งเบี้ยวสองพันพอยาวขอปลาบึกแปดโตขึ้นไหม
เอาพยาเอามันรถไหนเอาน้ำมัน สามเน็ตเป๊ะเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวนะ
ตายเลย มันแตกเลยนะ
เนี่ยเหลือที่มันบึกอย่างเดียว
ไปเลย
เพราะ พอบ่ช่วยได้กินยังมันเนาะ เอิ้นมาเป็นเสพ เลยสำเร็จ
บ่ลอยเลยนะ
กินเด้อพอบ่ช่วย เรามักเฮ็ดให้กินเนี่ย กิน
ปลาอยู่หูน่ะ
แล้วมากินได้กิน
พ่อจะเล่าเลยนะกิน
แมน
เออเว้าแล้ว คิดพ่อละเมื่อวานเมื่อคืนนี่ฝันว่าเมื่อคืนนี่หรือเมื่อก่อนฝันว่าสาที่ว่าเพิ่นว่ามีกุ้งอยู่เนี่ย สาปั๊มน้ำมันน่ะ ก็ว่าสูบออกมีแต่กุ้งสั่นหลายหลาย ฝันเอา
ผมว่ามันนั่ง
ซื้อกั้งนะมือเลี้ยง
บอกมอมันนั่งอยู่สั่น
ไม่มีหลีบอกพระอิ่ม
อันไหน
กุ้งน่ะ
กุ้ง
กุ้งแม่น้ำนะ
กั้ง
เออ
กุ้ง
นี่นะ
กั้งกั้งกั้งเขาเอิ้นน่ะ
เผาเนี่ย
กั้งบ่ใหญ่ก็กุ้งนี่ล่ะ
บาอยู่สารไว้นี่นะ
มีอยู่เดียวเขาไปไม่ มาทั้งเขาไป
ไม่ลุ่มมันน่ะ
กั้งนี่เลย
เราไม่ลงเขาไปนี่แหละ
ทำไมมันเรื่องกุ้ง
น่ะ
ว่าจะกินมันมันมันตายมันมันจะโดน
อ่อน ถ้าสมมติว่ามีทีมงานน่ะมีกั้ง
อืม ต้นน้ำถักก็ได้มือ มือฝนตกแห้งๆน่ะ
เอากั้งมาเลี้ยง มันนี่ตัวซ้ำเพียง
มันมีว่างั้น
อืม
ต้มแกนครับ
ซ้ำแขนกั้งเขาเอิ้นมันกุ้ง
บ่เบี้ย
ที่ว่าติดมองที่หยังน่ะ กั้งกั้งมีไงกับมันเสีย กั้ง
เอามือกินน้ำพ่อด้วยเลย
ตั้งตั้งหากเนาะ
กั้งกับกุ้งคนละอย่างกันแต่ว่าสีเดียวกันนะ
ออกยัง จะไปออก
มาตั้ง
เออ
ตั้งมันตัวใหญ่กว่ากุ้ง
กินเป็นระยะคุณว่า
เออ
สุราเป็นระยะ
ป่าหอมดีอยู่นี่นะ
แล้ว แล้วเขามันกินยากยากมั้ง
มาหาเนาะ
อ่า
ตั้งตัวรอดเลยเนาะ
ไปละ
มันแซ่บเหมือนกุ้งเนาะตั้ง
บอก
กินเป็นระยะคุณว่า
กินยากความ
กินยากแข็งๆเนาะ
สุรา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมันเป็น
แม่ไข่ป่าให้แบบนี้กินดีกว่าเนี่ยมันก็บ่แข็งเนาะ
แต่ว่า มันเรื่องนี้นั่นนี่ต้องเอากั้งเอากุ้งมาเลี้ยงมันจะขาย
เออกินรส
นะ
ยุทธานยุทธานแล้วบ่
กั้งมาเลี้ยง
สาลุม
กินรส
สาแหลมหน่อยนะ
เพิ่นว่าไปสูบให้แน่ซั่น บ่ย้อนตำดอก
เพิ่นบอกเพิ่นบอกไปซุปไม่บอก
จากนั้นค่อยสิอยากกินข้าวกัน
ก็อย่างไงเลย
มาตีกล้องหมูลุมน่ะ
เพราะแม่นได้เอหลานกินข้าวกับตำหุ่งบ่เป็น
นั่นน่ะ ปลาไหลเนี่ย
เอา บอม
เพิ่นสิขายบ่
บอม
บ่มันเหมือนทูบอก
ก็ในสูบให้
เฮ้ย
ของดีเพิ่น
บอม
บ้า
บอม
ไปสู่ที่นี้สินะ
เอามาจุ่มตัวไหนลูก
ผมเก็บ
ฮะ
กินข้าวแล้วค่อยจุ่มซ้ำพากินแล้วแบบนั้นจุ่มละ
ฮะ แมน
อันนั้นอันนั้นจุ้มกินบ่กินกับเขา
ให้ให้ ให้แม่ว่านตอมอยู่หั่น
เออมันค่อยแซ่บถุง
เด้ไปกินหาก็ได้ดิน่ะ ปลากระซอยล่ะผักก็เฮ็ดแล้วล่ะ
กินเขายิ้มเรานั่นกินเล่น
บ่
มันนั่นกินเขา
เขาเจ็บก่อน
อันนั้นนั่นกินกับเรากับเบียร์ นั่นแนวเจ้าอยู่บัด
อยากจุ่มเลยนะไว้ตู้เย็นกิน กิน
แม่ข้าวเที่ยงบัดนี้แกงเห็ดขมได้บัดเนี่ย
เห็นหน้าไปนี่ว่าพวกไอ้คนมากินเนี่ย
บ่แม่นความหมายอยากให้กินน้ำกันบ่ได้ว่า
ยังถุงอยู่ ถุงอยู่
เจ้าน้อยแกงเห็ดขมเฮา
บ่ได้ว่ามากินนี่ล่ะเนาะสวัสดิ์เนาะ
เห็ดขมเก็บมาไม่ไหมดิ
สวัสดิ์ ก็เอื้อนกินน้ำกันเนาะ
ไปกินสามคำมันละไปได้แล้ว
เออ
เออหลานเท่าไหร่แบบเก็บเห็ดจะไปปะ
บ่ว่าผู้ใดมากินบ่กินล่ะก็เอื้อนไป
อืม
กินน้ำกัน เนาะสวัสดิ์เนาะ
เขาจะลาบแบบนี้ ลาบทางทางจะลาบแบบ
เขาเจ้าหยังเขา
ใจเคียงหลายๆบ่สุกกัน
เขา เขา
เขากูเอง
เขา
แม่
เก็บป่าแล้วลอยไปเก็บเห็ดกันนะ
แม่กูลาบมาส่งที่บ้านกับพ่อกู
เขา
แต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่าไปเลาะขายปลานิ้นนะสั่นปลานิ้นมัน
แม่น
เด็กน้อยกินบ่เป็น
ขายเป็นโลขายเป็นนี้ร้อยสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยมาแล้วหนาจะขายหมด
โอ้ยตาย เอากูไปเลย
สั่งเพจไฟฟ้าบาคิดน่ะ
เด็กน้อยเด็กน้อยกินบ่เป็น
มันขายตลอดต่อ
อืม
เริ่มตัวน้อยสี่สิบ
โอ้ บ่เบี้ยเดียวอ่ะสามารถเนี่ย
ห้าสิบหกสิบ
ฮะ
นี่น่ะ
โลละสี่สิบบาทก็ได้หลายตัวอยู่
โอ้ยตัวน้อยน่ะ
เนาะ ติดใจเอ้ย เกลี้ยงเลยพี่นั่งอ๋อไข่ป่าค่ะ
บ่ว่ากันเลยละ
อืม
บ่เบี้ยวสิเอาแล้วบัดนี้
เอาอยู่บ่
สาวเสริม
ยะ ได้แล้วจ้ะ
บ่ พ่อ
เอาพอยาถึงเมื่อไหร่
เอาพันหา แม่
พอที่ตัวนี้น้อง
ไปกะถึงห้างกัน
บอม
พอยา
น้องลุ่มเหมือนปลาไหลน้องตัวจีซันน่ะ
เอาพันหา
ปลาคอปีนั้นคอสาปลาคอ
คืออยู่แบบพระอินทร์ว่า แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หยังหรอกล่ะเพราะว่าเพิ่นจะเอาค่าน้ำมันให้
ปลาได้ปะเนี่ย
หาจ้า
ปลาห้อง
ปลาก็เก็บแบ่งกันก็กิน
โอ้ เขาเล่นปลาคอเนี่ยนั่นอยู่
ยาปลาบึกบ่
ปลาคอตอนเมื่อกี้เนี่ยไปเรื่องนั่นปลาคอ
แต่ว่าน้องถึงป่าบ่แซ่บบ่แซ่บ
พ่ออยากกินปลาดุก
เพิ่นว่าคันมาสูบแล้วก็แล้วดอก
น้องลุ่มปลา
บัดเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดไหมอะนะเพิ่นว่าไปสูบให้แน่สั่น
กินปลาดุกเย้หูนี่
มันจะเลือกมันจะเลือก
เพิ่นสิลืมไหม แต่ว่าป่าบ่แซ่บป่าคิ้วคิ้ว
คิ้วมองแล้วยุ่งดีคิ้วว่า
อืม
โดนเลย
มีแต่เหอะนะ
มันก็คิ้วกันคิดว่า
อันนี้เพิ่นรวมกันบ่คิ้วละ
มันมีแหน มีแหนมีกรอบเลย น้องถึงไม่สาตลอดแล้วเนาะ
แล้วมันลูกเหรอ
ยังจำปลาคอล่ะมี
แต่ว่าป่าน้องเขาน่ะรับประกันได้เนี่ยค่ะบ่เป็น มันไม่กินยัง
จ้านั่น
น้องลุ่มเขาสา
หลานหลานหลานสารวัตร
ผมก็ไม่ได้สาสองปีแล้วน้องลุ่ม
แจ้งกันนะ
อืม
เห็นปลายังเบื่อเก็บปลาหุ่น
ได้พันหก
ทำไรน่ะ
หาค่ามาแล้วก็ เหลือพันแล้ว พันสี่พันห้า พันสามพันสี่หลง
เดี๋ยวมาป่าปลาไหล
มันได้ปลาคอใหญ่ซื้อปลาบ่หลาย อืมได้น้ำหนัก
ผมมือเดียวกับบกเลย
แต่ว่าอ่อนซ้อนปลาดุกเนาะไม่คิมเนาะจนหนังหยู หนังจนย่น
ที่ว่าผมให้ฟังเลย ที่กี้ไม่เป็นหน่วย วนมันขึ้นมาเนี่ย
เพี่มีตัวนึงอยู่นะ
คนลุงอ่ะลูก
มีตัวนึงวะ
เด้อเออ
นี่นี่นี่
ไปเด็กหน่อยเนาะเชี่ยม
มีตัวนึงมาเพี่
ลุงอยู่ฟัง หนวดมันคือหลายแท้บางนี้มัน ลุงหลวกมันเออ
เห็นปะลืมขาวล่ะ บอกแบบโกนหนวดมันเศร้าเนี่ย ว่าเรื่องหนวดขึ้นมาแล้ว
กินมะม่าตัวอิน
เรื่องนี้ปลาแค่
ปีใหม่เนาะ
ทำใจเนี่ยเนาะ
เขามีซี่ตัวนี้
บอกกันยากพี่น้อง
โอ้ยนี่เป็นเรื่องของเลย
ต้องไล่แค่มันลาบเนี่ย
มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกัน
คำพูดอย่างนี้
โอ้ข้าวมันปลา
คอยบอก
น้ำ ของ
ถอย
แต่ว่ามันมีขายดิ
มวนซื่นโฮแซว
ไปมันก็ เป็น
ต้อง
เป็นเมโลกอีก
เช่นน้องเขาจะได้
เป็นเป็นแม่คอก
ตัวไหนนี่เขาหา
ถ้าไม่ลูก
เขามาหาไก่สาวเลย
นั่นจะขาย
แข็งเดี๋ยว
ถอย
คือแข็งแล้วเหรอ
ถอย
ไปไหม
ไม่ใช่ควบนี่
นี่แล้ว
แต่หมาไปไกลมันเด้อ
ปลาหมึกกินบ่เลย
ส้นเอาเองเด้ออีเนี่ย
ก็ปลาสายพันธุ์เนี่ยก็ปลาบึก
อ๋อนี่นะมากินเลย
ส้นเนี่ยดีเด้อ
บักเหลืองอีหุ้ยไปนะออกตามดำลายดำขึ้นงูสิงงูอย่างนี้นะ
มันหักมันหลายตัว
ปลาอย่างปลายา
แม่ลูกตัวนะ
อ๋อ
หักมันหักมันยัง
ผมบอกมีหาตัวนี่ไหนซ้ายน่ะ
อืม
ผมมี ไม่ออก
บ่ออกปลาซุ่มน่ะ
เอา
เพราะว่ามันช่วงนี้มันปลากินพืชเนี่ย
ช่วงพ่อปีใหม่เนาะพ่อก็เมาอะไรอยู่
มันจะย้ายไปเรื่อยย้ายไปเรื่อยแต่ว่าสะสม
นี่จะเปล่า
นะ
ฮักอยู่แต่ว่าเอาแต่มาม่ากินมัน
เอามาม่าสามมือเลย
สะสมเวลาให้บุญให้ยังหนาวสูบสูบแต่ว่ามีบุญมีงานนะครับเนี่ยสูบพอสูบเลยอะปลาอ๋อแต่พอปลาซุ้มนี่น่ะ
พ่อก็เมาได้เลย
มากินเนี่ยเว้ย
ถ้าไปแล้วก็
ลาบปลาแค่พี่ไอ้
ขึ้นฮอดได้ที่นี่มัน
เอาหมองใหญ่มาเอาก็ได้ละ
ท่านเฮาไปเป็นนะ
เนียน ปลาแค่ปลาบึก
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนเข้า
ปลาแค่ผมมีหาตัวแล้วทีมงานเอามาให้
ไป
เอาปลาคังมาเลี้ยงมันเนี่ย
กัดต้นกล้วยเขาเจ้า
ปลาคัง
ปลาครั้งเรื่องยากนู่น
คำสีนั่นน่ะ
เรื่องยากปลาแค่ยังเรื่องยากอยู่
สิมานี่
ต้องเนี่ยมัน
สิมานี่
อืม
ต้องมีพวก
แมนสิมานี่เจ้าจะเฝ้าหนี
ดูกโอ้แซ่บแซ่บมีดูกมีอย่างลง พวกนี้มันมักมักกินเนื้อ
แมน
มาแล้วมาแล้ว
กินเนื้อแต่ว่ากินเนี่ยคืองูสิงนี่นะ
มา
อืม
กินแล้วมันจะเดือนนึงค่อยกินที่นึงสินะสู้เนี่ย
บ่มาเองเนาะ นี่ หาจุ่มนี่นี่
มันเป็นกระเพาะเด้
ไปหาหมอนี่สิบที่มัน นี่ไปหาหมอมือ
ไม่ปลาแค่พ่อหา
หาหมอหาหมอหาหมอ
โอ้ยเนี่ย
อันนี้บ่ย่านเนี่ยถ้าพิสูจน์แต่เบิ้งจากน้อย
ไปวันนี้สิบนี่เอายกนั่นเนี่ยเอานักก่อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่านักแล้วเขาบอกกัน
อันนี้ถ้าพิสูจน์จากน้อยกันได้มานั่งเจ้าคอถาดขาวๆอยู่นะพี่แล้ว พออินมาเล่นกับคิดฮอดตู้สีเด้อยุบ
คนไหนว่าสิกินฮอดกันนะ
เดี๋ยวจะถาดไปเนี่ย
เออ
ว่าเป็นสู่ที่คือพ่อเนี่ยว่าอยู่เนี่ยจักตายมือใดวันไหนบู้พ่อนะบ่มีโรคมีภัยนะตายตายไปนี่นะ
อืม
ขอโรงพยาบาลแล้วตายแล้วนี่นะ
เราเสริมมวยสิกินฮอด
บ่เคยก็บ่ป่วยดิ
เอาอิน
หมอซุ่มนี่บ่ได้ไปหาหมอ ท่านไปไปที่เดียวรถเขาโรงพยาบาลมือเดียวมือ
ว่า
หมอนั่นก็ไปหาหมอรถ
พอพอสลัด
มันบ่เคยจังนั้น
มาแล้วไปน้องม้วนม้วน
ซุ่มบ่ไปหาหมอนี่
ลูกหลานเลี้ยว
เป็นเก่าเหมือนกันค่ะ
ซุ่มบ่ไปหาหมอนี่ไปหาหมอมื้อนี้ตายรถ
ดีใจนะลูกนะ
มีโรคยังตายรถโรคหลายพด
ที่ ที่ เอานะที่
ว่าดิมไปแล้ว
โรคหลาย
เห็น
บ่ไปหาหมอเด้
แซ่บบ่จ้า
ซุ่มมีโรครักษาเนี่ยบ่มีโรคเหนียว
<laughs>
เอฟซีดีหลาย
สิบมื้อเช้ามื้อจัง
เฮ้ยแม่นั่นคือมาหมกอีกปลา
ดาราเด้อ
ไปหาหมอน่ะ
ปลาเสื่อมหลายโตอยู่เด้
ที่อ่อนนะว่า
ลูกมาปล่อยน่ะ
รถดิ
ไงล่ะ
อ่านคอมเมนต์มัน
มาแล้ว โอ้ยยังว่าแล้ว
ปลาเสื่อม
ดีหลาย
พวกเรามีแนวรักษาอยู่ข่อยบ่ได้ตรวจจังเทื่อเนาะ
ขอปีไหนให้ดีเด้อ
เขานี่รู้จักว่าเป็นโรคอย่าง
มันเนี่ย
เออ
โรคอย่างเดียว
ปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อนนะคะราคาแพง
ยังว่าบ่มีโรคอย่างนี้เนี่ย
มันคือออกได้ยังไงเนาะไม่เห็นดิสิ
ถ้าเป็นเป็น เขาหันบัดรถโรคอ่ะ
พูดในกระย่องกระย่อนะ
ระวังซะด้วย
ปลาเนื้ออ่อน
พูดในกระย่องกระย่อมันเลย
เออ
สมมติใครไปหาหมอนี่กันป่วยตาย
พูดในกระย่องกระย่อนะ
ถ้าป่วยตายรถยังมา
เพราะว่าบ่ได้กิน
เบิ่งบรรยากาศอยู่
ซุ่ม
เออ
บ้านเขา
มันดาราเด้อมีแต่เอา
มันก็มีโรคนี่รักษาอยู่ข่อยบ่มีโรคบ่จักบ่เป็นหยัง
อย่างไรเรื่องบุ้ง
อ่านคอมเมนต์ลูกมันล่ะ
ถ้าเป็นเนี่ยโว้ย
ไม่เห็นงู
นี้ลำขึ้นแล้วว่า
เขาบางเดียวหูรถ
อืม
เออ
เลยเหรอ
ดีใจนะลูกนะ
บัดนี้เขาไปบอกไปซื้อร่างกายอยู่ไปแค่น่ะ
อ่านคอมเมนต์ลูก
ใช
มันก็
่
มันก็คิดออกนี่เนาะ
เออเขาไปอีกอะ
เออ
คือการบังคับกันแล้วบัดนี้
แจกผู้เฒ่าและ
บางเงิน
พวกสูงผู้เฒ่าเนาะ
บางปีใหม่เอ้ยมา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 
มันคิดได้ยังไงมัน สาวเสือมันคิดได้ยังไงเนาะ
อืม แจกติปแดนเซอร์เมื่อเป็นสองพัน
คิดได้ยังไงเนาะ เออ
เนี่ย
ทำกำลังใจตัวอ่าผมไข่เนี่ย
มันคิดได้ยังไงนี่โอ้ย
มีข่อยกำลังใจตัว
โอ้แดนเซอร์สะสมว่างปีไหมนะคะ
เอฟซีเขาเขาย่องหลาย
เพิ่นจ้างข้ามปีไปแล้ว <laughs>
เอฟซีเขาย่องหลาย
มีจันบาน มีข่อยกำลังใช้ตัวมันแจกติ๊กขึ้นนะ
แดนเซอร์กำลังดี
มันจึงได้มันคือ
มีสีตัว
เอฟซีเขาย่องหลาย
ติ๊บอ่ะ
จากบ้านเดียวกันใครหรอ
ทีละเบอร์
เออเขา
อืม
จันบานกับแจกยังใจอยู่กับผมซิ
เขาย่องลูกหลาย
แดนเซอร์กำลังดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นจ้างข้ามปีเวลาปีหน้าเจอกัน
เขาว่า เขาว่าดารา รวยๆก็บ่คือลูกเขาว่า
อัน
โอ้ดีหลายลูกดีหลาย
เฮิงเด้งดีเฮิงเด้าดีพอพอไงสี
แจ้งคำปีเนี่ย
หมดเงินเป็นสองพัน
เออปีใหม่มาแล้วฮอดบ่ได้ซีเรียส
บอกกับเคย บอกกับเคย
ว่าแดนเซอร์รุ่นนี้ดีดีได้พี่น้องให้ติ๊บละถอนเอาคือขายพักนี่ล่ะ
เอฟซี ที่เขาว่าว่าโอ้ดีหลาย
ก็ต้องออกไปหรอกเขาเคยมาจากไรกับสาว
คนน่ะ ดาราเด้อ
เดี๋ยวมาเอาลูกอินลูกอินเนี่ย
ยูทูบ
อดบ่ได้
เบิ่ง
คุยกินบ่ได้คุยกับบ้างมา
แดนเซอร์อัน
ว่าลงไปห้องมือหนา
แดนเซอร์วงนี้มีเงินถอน ให้โลดให้สาบาทเพิ่นก็ถอนแปดสิบ
แต่ว่า ออกจากนี้ตีสาม ไปขอบ้านกำนันไซกำนันไซเมียหายุนบ่เจ้าพากันไปสายสั
เออ
เมียเมียจัดปาร์ตี้ท่าคอย
อันน่ะ
เลยไหลไปฮอดตีสี่เลยเมื่อแจ้ง
อันน่ะ
เมียหาอยู่เจ้าไปใส่ว่าคอยกินเหล้าน้ำสารวัตรอย่างเงี้ยน้ำปลาเงินแล้วไปโทรหา
อันน่ะ โอ้
โทรหาน้องๆมาหับด้วยสัมากับมาไหลนี่แล้วป่ะน่ะ ไปฮอดบ้านเจ้าไปใส่ไปสารวัตรเออโอเคเลย
เออไปเอากล้องนะครับ
ไปหาไปแข่งกันเด้อ
ว่า ไปหอบ้านแจ้งนั่นเลย
อ่าเออแม่คอยรู้
อืมพี่น้องบรรยากาศมาค่ะ
นั่งอยู่นี่
แซ่บๆเนาะแม่เนาะแซ่บๆค่ะปุ่นน่ะ
ถ้า ถามไปหา
กองเสียก็เลยบ่กินข้าวกินน้ำก็อยู่หมอยู่เหงาปุ่นค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวกินปีใหม่ฉลองปีใหม่ยังบ่สุดสิ้นอยู่เด้อเนี่ยพี่น้อง
ตัวละ
ฉลองปีใหม่ที่บ้านทุ่มบ้านนาบ้านนาสาวเสริมเนาะค่ะ
เอาเบิดเอาเบิดเอาเบิด
อยู่ศาลาริมน้ำเขานี่ล่ะเขาสิเฮ็ดอัน
เฮ้ยนี่แม่นน่ะตัวนี้นี่แม่นน่ะ
ถนนหนทางแล้วก็ขอบซอกขอบซานเนี่ยค่ะให้มัน มันจะได้บ่พังเนาะเอาไว้ให้มันเป็นจิตลักษณะดีๆคือสิพังต่อก็ซ่อมไปทุกปีนั่นแหละเอา
เลี้ยงไว้ให้กิน
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เอาห้องเขา
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ
ประหยัดห้าสิบ